Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว หว่านการเชื่อฟังพระวจนะในชีวิตเพื่อเก็บเกี่ยวสิ่งดีในชีวิต หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสอง เมื่อพวกท่านได้ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์แล้วด้วยการเชื่อฟังความจริง จะมีใจรักพี่น้องอย่างจริงใจ พวกท่านจงรักกันให้มากด้วยน้ำใสใจจริง โดยธรรมชาติบาปมนุษย์ทุกคนจะรักตัวเองมากกว่าคนอื่น แต่เมื่อเราได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตแล้ว เรามีความรักของพระเยซู ที่ทำให้เรามีศักยภาพที่จะรักผู้อื่นมากขึ้น เมื่อเราเชื่อฟังความจริงของพระเจ้าพระวจนะคำเป็นความจริงที่มีชีวิต มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราจากคนที่เห็นแก่ตัวเป็นคนเห็นแก่คนอื่น และรักคนอื่นเหมือนที่เรารักตัวเราเอง ยิ่งเราเชื่อฟังความจริงของพระเจ้ามากจิตใจของเราก็ได้รับการชำระมาก ความจริงใจของเราต่อพี่น้องก็มากขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปเมื่อเราอ่านพระวจนะคำและเชื่อฟัง ดังนั้น บางคนเป็นคริสเตียนมานาน แต่ก็ยังเห็นแก่ตัวมากไม่จริงใจต่อพี่น้อง แม้เขาอาจจะเป็นถึงผู้นำ นักเทศน์ แต่สิ่งนี้ก็สะท้อนว่าจิตใจของเขาไม่ได้เชื่อฟังความจริงของพระเจ้า ความไม่จริงใจ การไม่รักพี่น้องที่แสดงออกมาเป็นประจักษ์พยานถึงการที่ไม่เชื่อฟังความจริงของพระเจ้าในชีวิตของคนนั้น แม้เราจะถูกรายล้อมไปด้วยคนที่เสแสร้งสร้างภาพไม่จริงใจต่อเรา แทงเราข้างหลัง ขอให้เราเชื่อมั่นในฤทธิ์เดชของพระวจนะ ที่สามารถชำระจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ มีความอดทน มีความรักและจริงใจต่อพี่น้องได้ และโดยความรักและความจริงใจของเรานี่แหละ ที่จะเป็นสิ่งที่ปกป้องพิทักษ์ชีวิตของเราไว้ตลอดจนสร้างคนที่จริงใจ และมิตรสหายที่แท้จริงของเรา เมื่อเราหว่านความรัก เราก็จะเก็บเกี่ยวความรัก เมื่อเราหว่านความจริงใจ เราก็จะเก็บเกี่ยวความจริงใจกลับคืนมาเพราะเราหว่านการเชื่อฟังพระวจนะในชีวิตของเราก่อน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ